สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม เอามื้อนี้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับพาพี่น้องนะครับมาหา ตีมิมนะครับ พี่น้องนะครับ พ่อลูกสอง ก็เห็น ผลไม้ป่านะครับ ผม ตอนนี้ก็อยู่เทิงกกผลไม้ป่านะครับ นี่นะครับ พี่น้อง เป็นอ่า ต้นมักหดขานะครับ พี่น้องหวานหวานพี่น้องครับ หวานดีนะครับ พ่อลูกสองก็มาหาตีมิมแต่ว่า ว่าที่ขึ้นเอาอั่นบักหดขานะครับ ไปฝากลูกนะครับ ผม พอดีขึ้นมามาพ่อ ห้างมิมพอดีนะครับ ผมพ่อลูกสองบ่เห็นนะครับ ผม พอตะปีนขึ้นมาก็มาพ่อพอดีนะครับ ผม เดี๋ยวพาเบิ้งบักหดขาก่อนนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เป็นพวงเลยนะครับ บักหดขาป่านะครับ พี่น้อง แล้วก็ห้างมิมอยู่นี่พี่น้องนี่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  นี่นะครับ นี่นะครับ พ่อลูกสองบ่เห็นนะครับ ผม ขึ้นมาจังเห็นนะครับ อยู่กับบักหดขานะครับ ผม นี่นะครับ พวงใหญ่ พวงใหญ่หวานๆนะครับบ่ฝาดนะครับ ผม อู้นพวงหนึ่งนะครับ พี่น้อง อยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆห้างมิมนะครับเดี๋ยวพ่อลูกสองพาเบิ่งนะครับ ว่าที่เก็บเมื่อฝากลูกนะครับก็เก็บไปหลายเติบแล้วนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เลยปีนขึ้นมาพอพอดีนะครับ เป็นมิมหน่อยแต่ว่า ก็น่าสิเต็มอยู่นะครับพังนะครับ นี่ครับนะ บักหดขานะครับ ก็ติตีมิมเท่ากันนะครับจึงสิเอา บักหดขาพวงนั่นนะครับ ไปให้ลูกนะครับ ผมหวานหวานพี่น้องซีเมืองแล้วนะครับ ซีเมืองแล้วนะครับ ปานกันกับบักองุ่นหมดแล้วครับ <laughs> ปานกันกับองุ่นปลานะครับ ผม นี่นะครับ โอ้ยบ่โฟกัสนะครับ เดี๋ยวตีมิมกันนะครับ ผม เดี๋ยวจัง เอา บักหดขานะครับมีกันเลยนะครับ อุปกรณ์กันนี่นะครับ ถูกดอกหนึ่งนะครับ โอ้เต็มดีนะครับพี่น้อง ห้างหน่อยๆก็เต็มดีนะครับ เหลือล้นให้ ให้แม่เขายุบก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยตัดนะครับพี่น้อง บ่ปานใดนะครับพี่น้อง ถูก ควรบ่ดีปานใด เอาตัดเลยนะครับพี่น้อง โอ้ น้ำหวานน้ำหวานน้ำหวาน นี่นะครับ ต้องระวังจักหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่เทิงต้นไม้นะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองขอลงกันนะครับพี่น้อง หังเหมี่ยมลงกัน เฮ้ยหอดเพิ่นแล้วครับ เต็มดีเลยนะครับพี่น้อง ถือว่างามนะครับผม นี่นะครับ ครับผมหางหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ยังไกลๆนะครับผมก็ได้ หางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเอาไว้หนีก่อนนะครับเดี๋ยว ขึ้นเอาบักหมดขานะครับพี่น้องบัด นี่นะครับ พ่อลูกสอง เอานะครับบ่งามปานใดนะครับผม แต่ว่าก็ น่าสิหวานนะครับหวานนะครับฉ่ำนะครับ อร่อยอร่อยนะครับผมสิเอาไปฝากลูกนะครับเดี๋ยวขึ้นไป ตัดเอาพวงนั่นก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่นะครับลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้สองอย่างเลยนะครับ ผลไม้กับ เอ่อ ผึ้งมิ้มนะครับผม เดี๋ยว ติดตามชมกันต่อเลยนะครับว่าสิมี อีกบ่นะครับผมพ่อลูกสองก็สิเลาะไปนี่นะครับป่ายูคานะครับ หมายเป็นป่ายูคานะครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อกันเลยนะครับผม กลับบ้านแล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ได้ห้างเดียวนะครับผม ก็ บ่ได้หลายก็ถือว่าได้นะครับไปหา เอ่อเล่นวันหยุดนะครับผมแล้วก็ได้ของขวัญมาให้ลูกสาวนะครับผม ปืนฉีดน้ำนะครับ ดีใจหลาย <laughs> ครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับพ่อลูกสองบันดอนนะครับผม ครับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับผม